สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับ กลับมาแล้ว
ครับผม
part 2
part 2 part แรกโดนฟอน
จริง
ตึงเกินอันนี้ไม่ไหว
จะแพ้แล้วตั้งชื่อคลิป
ใช่ จะแพ้แล้ว เขาจะแพ้แล้วแต่กลายเป็นเขาได้ฟอน
ดีกว่าไดคิคิ
รอบนี้ตรง curve ไหมไม่รู้แต่เปลี่ยน2
เปลี่ยน3
ทอยมาเลยครับ
อี
โอ้10โดนผมปุ๊บ11 มากกว่า1แต้ม
10 เฮ้ย เก่งเกิน
เริ่มก่อนเหมือนเดิม
เอาเลย
เริ่มจั่วครับ
ครับ
ไล่จั่ว
ไม่จับ
เปิด5หยิบอีเลเซอร์เฮ้ยไม่ดิเปิด5หยิบไคเซอร์ หยิบครับ
มีไหม
นี่ จากนั้นทิ้งมา1
ได้
ทิ้งครับผ่าน turn
เป็นจัว ไลท์ จัวหนึ่งเจฟฟี่เฮกเปิด7โอ้กำลังสกรูอยู่เลย
โอ้เขาไม่สกูแล้ว
จริงหยิบขึ้นมือ แล้วก็ควิกชิว
นั่นเลย
ปึ๊บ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 แวนการ์ด
ไม่ป้องกัน
ทำไมมันมีแค่นี้อีกแล้ว
โอ้ยสุยตันไหมนะ
ผ่านเลย
ไลท์
ได้
เปิด5หยิบอีเลเซอร์ อะไรไม่มีเลเซอร์สักใบ
เอาแล้วกูกวินผม quest ต่อไป ไม่มีจริงๆนะเนี่ย ไม่มีจริงๆนะเนี่ย
แห่ไม่แห่แล้วกันเล่นแค่นี้พอละ
โนการ์ด
ฮิตเทค
นี่เลย
ไม่มี trigger
โอ้ยกวิน
โซบัสจัวหนึ่ง อันเติร์น
ไม่นะ ลงครับเกียร์2ไลคาราบาครับคอมือหนึ่งใบ
ครับผม
ดินเรง จัวหนึ่งก่อน เทคของ ดินเรง โซจัว ร้องไห้ ไม่มีจริงเหรอวะเนี่ย ลง ท่าเดิมเลยเพราะว่า จัว ชิบหายแล้ว 9,000บรรกาศเฮ้ยเดี๋ยว 9,000 บรรกาศเดี๋ยวเขาฮิว
โนกาด
ได้เช็คฟอนต์โอ้โห
โอ้ยสุยตั้นไป2ใบแล้ว
19 ตี17 24เอ้ย17 27
ฮิวครับฟื้นฟู
เฮ้ยผ่าน
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ไร ยาคนอีกไคเซอร์ธรรมดา
ได้
เวอร์มิลเลียน ปึ๊บจัวหนึ่ง จากนั้น ผมไม่รีรอลงครับกด skill soul blast แซกครับ นำเดอะบัตจาก deck มา ride ในสภาพ stand ครับผม
เอ้ย คุณเป็นซูพีอะไรเฉย
ใช่
เทเกิน ได้งี้ก็ได้ Excel เพิ่มไปสิ
ใช่
เฮ้ย ง่ายจังอะ
แต่ชื่อนี้ใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น
อย่างนี้ถ้าผมลงไว้นี่ใหม่แล้วก็แปลงร่างใหม่
ใช่
ก็ได้เทอละ2 Excel
ใช่ turn ละ2 Accel
มันฟังแล้วมันดูดีอ่ะ
จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบ
โอเค
จากนั้นผมขอกด skill The Blood counter blast หนึ่งเอามือเข้าสู่ soul ครับ
โอเคตีแถวหน้าทั้งหมด
ใช่ ตีแถวหน้าทั้งหมด แล้วก็ skill มันนี้บอกว่า เปลี่ยนจากการตีแถวหน้าเป็นตัวที่ตีไปบายเลย
ไม่นะ
ไม่ลงหลุม
เฮ้ย นี่มันกองทัพของพวกผม
ใช่ ลองครับเปิด5หยิบไคเซอร์
มีไหม
ไม่มี
โอเค นี้ต้องใส่แจ็คกี้ช็อตไหมครับหรือมันใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้ครับแจ็คกี้ช็อตมันเล่น
ใส่ไม่ได้ คนละเผ่า
ใช่ มันเล่นคู่กับแวนคูเชอร์
นี่
ลงครับ
จับ
บาสจัวหนึ่งเลื่อน แต่ว่าเต็มอยู่แล้วช่างมัน
เต็มอยู่แล้ว เต็มแล้วฮะ
เต็มแล้ว แล้วก็ผมก็ boost ด้วย
โนกาฮะ
แวนการ์ด3 drive ครับผม2 cri
โนกาครับ
cri van พลังข้างนี้ครับ
โอ้โห30,000เลยเหรอโอ้โหชี้
นี่ใช่
sentinel ด้วย
cri พลังข้างนี้ cri van พลังข้างนี้ครับ
อะไรกันวะเนี่ย โอ้
4 cri ครับผม
นึกว่าผมจะตายเลย1 2โอ้กูวิน2ใบแล้ว3 4โอ้
อันนี้
วีทิก
ไปบายครับ ตีเสร็จไปบาย อันนี้ฮิตไป3ทีบวกไปอีก 15,000 บวกอีกไป 15,000
โนทิกเกอร์ไหลเป็นน้ำ
15,000แล้วก็บวกอีก 3,000 ห้ามเซนครับตัวนี้
โอเค
ตี
เท่าไหร่
13,000 23,000 33,000 43,000 43,000 48,000 51,000ครับผมห้าม sentinel
51,000คิดก่อน อ่ะ59,000
โอเคครับผม แล้วก็ 13,000นี่ตี
เบาเกิน
เฮ้ย คุณมีแต่ trigger สินะ ความลับ <laughs> ผ่าน turn
โอ้โห ไป โชว์ให้โลกรู้ ว่าสกู ไอ
อ้าวไรสักมออย่างนั้นเหรอ
เซล 2จั่ว เทคสก็มา
ได้ครับ
สบายจั่ว คอ อะไรดี หมดแรง ลง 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 เปิดห้ากวิน ไม่มี
สักระมอ
จริงสักมอทั้งวันเลยฮะ คิดก่อน มันไม่ต้องใช้ละทิ้งอะ ไม่ต้องคอยเอฟเฟกต์การ์ดละจะเอาตัวไม่รอดแล้ว มีแค่นี้ เดี๋ยวก็ฟอนต์
อ่ะผมลองดูเหมือนเดิม
ทำไร
ฟอนไหม
ไม่มี
เอ้ยไม่มี
อ้าว 19
ปล่อยครับไม่มี trigger
ไปดูดโซจบ battle ขึ้นมือ บวกพลังไม่ไหว
บวก 10,000
บวก 10,000เป็น20,000
27
27
ปล่อยคีพลังแวน
นี่ดูด บวก10,000 22 30,000เห็นลง2บวก5,000 35
โอเคครับ35โอกาสเพราะเธอหน้าผมปิดแล้ว
ขึ้นมือ
โอเคครับเข้าดันจั่ว
ผ่าน จะรอดยังไง
อันนี้วอร์มิเลียนผมมี1 2 3โอเคครับยังน่าจะยังเหลืออยู่ ride ครับผม นาโกนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียนครับ Accel 2
นี่มันตัวเดิม
ใช่ตัวเดิม จากนั้นผมไม่รีรอกด skill ไปนี้เลยครับ soul blast เรียกเวอร์มิเลียนจาก deck มา ride ในสภาพ stand
จัดไป
เวิร์บและ turn นี้การ์ดที่ถูก retire จากแถวหน้าไปจะ bye bye แทน
มันเรียกตัวเองมาไล่ทับตัวเองเหรอ
ใช่
ฮะ โอเค เทคมันแปลกเลย
ถ้า van ติดชื่อไคเซอร์สามารถเอาเดอะบลัดมา ride ทับได้
โอ้เย่
ชื่อนี้ turn ละครั้ง Accel โอ้ย Accel 4ใบแล้ว จั่วการ์ด แล้วผมลงไปให้หมดโปย โปย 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 กด skill แวนการ์ดครับ counter blast หนึ่ง นำมือเข้าสู่ soul หนึ่งใบครับ
ได้ครับ
ผมขอนำคีย์เลยเข้าสู่ soul
ได้
บวก15,000บวกคีย์ครับผมแล้วบวก drive
ได้
แล้วก็ผมขอกดท่าไม่ตาย soul blast การ์ดที่ติดชื่อไคเซอร์หนึ่งใบครับผม van บวก drive และจบ turn ผมยิง1 damage ไม่ติด once per turn ผมบวกอีกทั้งหมด4 drive ครับผม
What the hell
3 drive บวก4 drive เป็น7 drive ครับ battle ครับผม <laughs> แวนการ์ดโจมตี
มันผมได้ยินอะไรอยู่ผมว่า
7 drive ครับผม
เจ็บได้เอ้ยเราไม่จบเทอร์นี้ตอนนี้ผมมีมืออย่างเงี้ยผมปากาดเลยแบบกาดกูวินทิ้งเลยช่างมันเลยเข้ามา
7 drive 1 2 3 critical trigger ครับคีพลังข้างนี้ครับผม
ได้
10,000 3
สามแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะขอคิดก่อนใครพลังเยอะกว่า 13,000 17,000 17,000 20,000อ่ะอันนี้เยอะกว่าพลังนี้
ได้
4 5 6 7โอ้ออก2 trigger เองเหรอ ดูเหมือนจะตายนะออก2 trigger
การโด
7 drive แล้วผมจบ turn ผมจะยิง7ดาวยิงผมจะยิง4
<laughs>
damage ใส่ตัวเอง
ประสบความสำเร็จแล้ว
แล้วก็ skill วันนี้ครับ
ได้
ชี้นี่บวก 3,000และห้าม
ได้
sentinel
อะไรกันโอ้แค่นี้เองให้
นี่
sentinel ก็ไม่ได้
มือเหลือกี่ใบ
เหลืออยู่หกใบ
โอเคครับผมจิ้มนี้ทั้งหมดเลย
ได้
ห้าม sentinel บวกไป 6,000
น้ำตาไหล
ห้าม sentinel
กาดไง
ตีครับ 14,000
14,000ที่เหลือเท่าไหร่มั้งครับ
14,000 13,000 13,000 13,000
อันนี้
อันนี้16บวก6 16บวก6 22 32 32 42 52,000 52,000ครับ ห้าม sentinel อ้าว
52,000เหรอ
ใช่จบ turn ผมยิง4 damage พูดไว้ก่อน
ถ้าผมได้ฮิวผมก็รอดเลย ฮิวไม่มี เพราะไม่งั้นมันได้ฮิวหนึ่งมันจะพอตรงนี้อันนี้มันจะห้ามมันถ้าตกฮิวมันจะไม่ต้องการไม่ต้องการไม่ต้องการการไอ้นี่ ผมมีฮิวแต่ไม่พอ ตาย ไม่มีกูกวินช่วยการเสียดาย นิดเดียวเองไม่งั้นได้โชว์เท่ไม่งั้นการน่าจะการได้เลย
ครับผมไม่เอาคืนครับเอาคืน
แล้วเราคืน มี2ได้ครับ น้อยนะ
ใช่ครับผม7ได้มี2ได้เศร้าอ่ะ
ครับผมก็
ดูดิ โอ้
ไม่มี โอ้อีกไกลเลย
เก๋ครับ
โอเคครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า quest สำเร็จแล้ว
ใช่ quest ผมสำเร็จแล้ว
สวัสดีครับ